ที่เขามานี่เขาไข
แล้วไอ้ท่านนั้นนี่คนเชียงรุ่งนะ
หู้ว่ามันมีจริงบ่จริงเพราะอันเขาหลอกไปทั่ว
อ่า ใช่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 
ไอ้ท่านนั้นนี่คือคนในนี่แหละคนอยากไปติดต่อ
ครับ เอาตั้งหลังครับต่อ
เออแต่เขาอยากรู้ว่ามีจริงบ่มีจริง
เยอะเยอะ อ่า
ถ้าบ่จริงเขากันเขากันยุดพฤติกรรมนี่เพราะว่าเขาก็เป็นหลอกนี่โทรไป
นี่ยังหาเงินอยู่นะหาอยู่นะ
ก็นั่นแหละแต่ก็ผมก็ อาจารย์เปิดส่งข้อมูลมาให้ผมอยู่เรื่อยอะยังโทรมาหาอยู่มันยังไม่เอาเงินเป็นกำแสนสองแสนเนี่ยแต่ละ
ใช่ เพราะว่าป้านั่นคนมาเป็นหน่อยนะ ก็มาแอวจูบ้านแล้วก็มาขอยืมตังค์เนี่ย เท่าดานนี่ตีหลังไปนี่เพราะว่าเขาได้ คุ้นเคยกันมาเขาบอก
อันน้องได้ประวัติของไอ้ท่านนั้นนะจ๊ะ
บ่ได้ครับ
ที่เปิดบัญชี
อ๋อในบัญชีน่ะอาจารย์ส่งผมหมดอะในท่านน่ะในข้อมูลน่ะหมดอะ
อืม
หน้าตอนนี้
คนเชียงรุ่งนะ
ครับมันจะสามารถ ไอเนี่ยเปิดบัญชีเนี่ยมันจะเป็นใครก็ได้เพราะตอนนี้บัญชีผีมันมีนะ
เข้าใจอยู่แต่เขาก็อยากให้ไอ้เจ้าของบัญชีเนี่ยมาให้วันหู้พ่อง
เออครับนั่นเนาะ ข้าพเจ้าเออใช่ใช่ครับ
ผู้พ่องว่าไอ้น้องโดนจะอีจะอีนะคนนั้นนะเนี่ยอยากให้ไอ้
นั่นเนาะ นั่นเนาะ
เดี๋ยวนะไอ้ที่อยู่ลุมนี่เนาะ
น้องไปเพื่อ
ครับลองไปครับสำเนาไปนี่กำ ครับไปติดต่อเปิ้นว่าขอคัดสำเนาที่ว่าได้แจ้งความนี้ไว้เพราะกี้บ่ได้
เขาแจ้งวันไหนได้
เออ
นั่นเนี่ย
ครับไปขอที่ซิกเวนนั่นก็ได้ครับ
อีตูมันนำจำมันบอกพี่บ่ต้องไปอันไลน์หาคุณดานะเขาบอกหลายปีแล้วเขาบอกอู้เขาปีแล้ว อีควายไอ้กูเป็นผู้เสียหายดำทันที่จะเฮาช่วยไปที่กับทันที่จะฮู้จัก
อ๋ออันกับไปขอคัดแล้วปะ
อ๋อเขาแจ้งเนอะ
อีนี่นะไอ้ดีนะ
เจ้าปีที่แล้วก็ไป
มันไหลมาแจ้ง ไหลมาของเสียงถ้าเป็นเดียวเนี่ย
ก็เลยบ่ได้หูจักไผ
อภัยได้เซ็น
แต่ธันวา
ฮัลโหลน้อย
มาได้ถึงที่
เจ้า เออมาก็มีตั๋วมาคนเดียว เขา ได้เซ็นขอแล้ว เดี๋ยวได้แฟนต่างชาติแล้วก็แม่ก็จะได้รวยหรอแม่ถึงชอบตรงนั้น น้องเมย์ตอบ
รวยโอ้ยรวยรวยศึกษาดีๆนะ
ศึกษา
เอาไปติดแข่งกับมดอ่าง
เพราะว่ามัน มาแจ้งความที่เด่นชัยเลยเพราะว่ามันเยอะมากเลยถามพระก็ไม่พูดกับคุณละ คุณเป็นบุคคลอันตราย
คืออยากจะบอกว่าหากมีใครลงทุนเรื่องนี้ ให้มาแจ้งความใช่ไหมพี่
ใครที่ลงทุนไปแล้วเนี่ย จะคิดว่ามันไม่ได้แล้วก็มาแจ้งความแล้วขอเงินคืนให้ตามนั่นเลยแล้วที่มันบอกว่าอัยการชื่อ อะไรนะที่อัยการเทพประธานม่วงรักน่ะที่โอนเงินไปตอนหลังๆแต่พวกเราไม่ได้โอนนะพวกเอาโอนตั้งแต่สมัยคุณนครศรีนู่น
ครับ ถึงจะฝากบอกทุกคนเนาะ
ฝากบอกทุกคนเลย
ครับผม
ว่าถ้าใครอยากจะรู้อยากพิสูจน์ว่ามันเป็นไปยังไงในมรดกอันนี้ก็มาแจ้งความไว้ให้ตำรวจเขาสอบสวนสืบสวนว่ามันจริงไหม
ครับผม
อันนี้เราไม่ได้ว่าของไม่จริงนะเราแค่อยากรู้
ครับผม
อยากรู้ว่ามันจริงหรือเปล่า แค่นั้นแหละ
ครับผมพี่